สวัสดีครับ ผมเกตตี้มีโชว์วันนี้ผมจะมารีวิวร้านขนมโตเกียวแม่อายนะครับ
ตอนนี้เกสอยู่บริเวณไหนครับ
อยู่ที่บริเวณหน้าโรงเรียนเทพลีลานะครับ
นี่นะครับร้านนะครับ เกตตี้ดูชื่อร้านชัดๆนะครับชื่อร้านอะไรครับ
ร้านขนมโตเกียวแม่อายสาขาหกนะครับ
เบอร์โทรติดต่อมีไหมครับ
นี่ครับนี่ ศูนย์แปดแปดสามศูนย์แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าแล้วก็ศูนย์เก้าแปด เจ็ดสามสี่สี่หกเก้าสี่นะครับ
สอบถามแฟรนไชส์นะครับรับจัดงานนอกสถานที่นะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ ร้านขนมโตเกียวแม่อายสาขาหกนะครับมีขายไส้อะไรบ้างครับ
ไส้กรอกหมูสับเจ็ดบาทสับยี่สิบนะครับ ไส้ไข่นกกระทาหมูสับเจ็ดบาทหมูสับยี่สิบ รวมมิตรชิ้นใหญ่ชิ้นละสามสิบ บาท แล้วก็ไส้ใบเตยห้าบาทไส้ครีมห้าบาทรวมมิตรชิ้นเล็กชิ้นละสามสิบบาท
คราวนี้เราไปสั่งนะครับ
เอาแล้ว
สวัสดีครับพ่อค้าครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ไส้ไข่นกกระทา
เอาไข่นกกระทานะครับ
ครับเท่าไหร่ดีครับ
แล้วก็หมูสับนะครับ
ครับ
เอาอะไรครับ
อีกอย่างหนึ่งรวมมิตร
รวมมิตรใหญ่เล็กครับ
ชิ้นใหญ่ครับ
รวมมิตรชิ้นใหญ่นะครับ ก็กลายเป็นสี่ชิ้นนะครับ ทำสดๆเลยนะครับวันนี้ครับ ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทาใหญ่
อันนี้ใหญ่ครับ
รับไปดีครับผม ใส่พริกไทยไหมครับผม
ใส่พริกไทยครับ
รวมมิตรใส่หวานด้วยไหม
ครับใส่หวานด้วยครับ ร้านขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันครับยกเว้นวันวันวันอาทิตย์นะครับ
ครับเริ่มขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
บ่ายสองครับผม
บ่ายสองถึงประมาณห้าโมงเย็นนะครับ
ครับถึงประมาณห้าหกโมงเย็น
ครับ ช่วงนี้ขายดีไหมครับ
พอได้ครับผม
เสียใจ
ครับผม
ไส้หวานยี่สิบค่ะ
ครับ
ไส้กรอกหมูสับยี่สิบ แล้วก็มันมีไส้อะไรนะหมูสับไข่ไข่
หมูสับไข่ครับ
ยี่สิบ
ครับ
อย่างละยี่สิบ
เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาทครับผม
อ่ะเคสที่ห้าสิบบาทครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะให้ละหมาดพี่เขาครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์ช่องเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
คลิปนี้ลงช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ
เลตี้ครับผมครับ
ครับโอเคนะครับ
ครับ
ขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ ขายดีรวยเฮงนะครับ อ่าเคสที่พอเราผู้ชมเลยครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ ต่อไปครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ลาไปแล้วนะครับร้านขนมโตเกียวนะครับแม่อายสาขาหกนะครับ ร้านขนมโตเกียวหน้าโรงเรียนเทพลีลานะครับ